ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกน้องรวย นะ มาวันนี้เรามาอยู่กับเกมแคนดี้หรือลูกกวาดนั่นเองนะท่านผู้ชมไม่รู้อ่านถูกไม่ถูกนะแต่ผมเดาไปมั่วเลย <laughs> ก็มาอยู่กับแคนดี้ติดจรวดนะอย่างนี้สิ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ติดจรวดแต่มันก็เป็นคล้ายกับเครื่องสุ่มนะท่านผู้ชมแต่มันทำเป็นจรวดเฉยเลยนะ บ่หลายเลยพี่น้องวันนี้ก็เราก็ซื้อกันมาเรียบร้อยนะ ก็มีแหลกๆกันนิดหน่อย ครับมา ไม้แรกของเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะเราก็มากับทุนเหมือนเดิมอะ เหมือนเดิมเท่าเดิมทุกอย่าง ยกเว้นว่ามันจะแดกหรือว่ามันจะจ่ายแค่นั้นเองนะอย่าซีเรียสท่านผู้ชม ดูเพื่อความบันเทิง พักผ่อนหย่อนใจ เขาหลังหน้าเขาอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้ คือก่อนเลยพี่น้อง มาแล้วเราก็ มีตัวคูณขึ้นมาแล้วฮะแต่มันไม่จ่ายตรงตัวคูณเลยตอนนี้ แล้วก็อีก3หมุนสุดท้ายว่ายังไง โอ้โห ตัวคูณเยอะแยะเพื่อไม่จ่ายตัวคูณบ้างเรา โอ้ตายแล้ว มาตัวคูณเริ่มเยอะแล้ว ขอแค่จ่ายนะ โอ้โห ถ้ามันไม่แตกถ้ามันไม่ได้รอบหมุนข้างในอีกผมว่ามัน ไม่ work ว่ะผมว่ามันต้องได้รอบหมุนข้างในแล้วเราได้ รอบหมุนเพิ่มนะท่านผู้ชมแล้วมันจะจ่ายตรงนี้แล้วมันจะเพิ่ม ตัวคูณให้มันสูงกว่าเดิม ถ้าได้อย่างนั้นนะผมว่า work นะ แต่มันก็ นะก็โดนไปฮะ ไม่พูดมาก โอ้ยพี่น้อง ถือตะเบนครับ เราก็สู้ไปเพิ่มเบ็ดใส่ไปเลย กับอีก10หมุน ถ้าไม้นี้ไม่รอด ก็คือไม่รอดนะ จะว่าจังไดอีกล่ะ เพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมใครที่อยากแก้แค้นแต่ผมก็ลิงก์ที่เดิมฮะ ทิ้งไว้ให้ละ ว่าจังได ว่าจังได ไม่ไหลต่อ มันต้องจ่ายที่เดิมซ้ำๆอ่ะ โหย ลูกกวาดสีส้มกู โหยไหลมันเทน้ำเทท่า โอ้ย ตั้งเนิ่นตั้งนานไม่จ่ายฮะ มึงไปจ่ายอะไรข้างบนตัวคูณกูอยู่ข้างล่าง โอ้ยสวย โอ้โห สวยฮะ สวยฮะ สวยตรงไหนล่ะเฮียโอ้โหไม้นี้โดนหนักกว่าเก่าอีกโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเหลือจะเชื่อจริงๆนะ นะก็ได้ใช้ได้ช่วยตัวเองอีกเช่นเคยนะ โอ้โหขนาดช่วยตัวเองนะเนี่ย ขนาดข้างนอกแล้วเนี่ย ข้างในยังขนาดนั้นข้างนอกจะขนาดไหนโอ้โหข้างนอกก็ไม่มีหาดีๆเลยฮะ นี่ฮะถ้ามันเป็นตามจังหวะขึ้นลงของมันนะท่านผู้ชม เราก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วด้วยนะ ก็ เราก็ต้องดูจังหวะจากโคนจะลดปลายด้วยโอ้ไม่ใช่ อันนั้นเส้นผมแหละ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยฮะ โอ้โห โคตรได้เลยพี่น้อง ไปยังไง ครั้งสุดท้ายโอ้โหก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเบาๆหลายอย่างครับพี่น้อง <laughs> เอาก็ต้องคงต้องจากกันตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้แค้นใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยาจงเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ